จ้า เป็นจั่งใดน้อเมื่อวานเนาะค่ะ ที่ปล่อยคลิปเลขฮานอยเมื่อวาน ถ้าผู้ใดติดตามก็น่าจะได้เนาะ แตกสามตัว มื้อนี้ก็ฝันดีคือเก่าค่ะ แต่ว่าสุขภาพยังบ่ทันได้ดีปานใด แต่มันก็ <coughs> ตามหน้าที่ก็ต้องออกคลิปให้ FC หลายๆ คนที่ติดตามช่องของย่าเนาะค่ะ บ่สบาย ตอนนี้ก็ยังบ่มีแข็งแรงดีปานใด ตายังลอยอยู่ ก็ฝันดีเมื่อคืนนี้ ฝันว่ามีรถคันเก่า ที่ย่าจอดไว้ ที่นี่มันระเบิดจั่งใดพุ้น พุ่งขึ้นท้องฟ้าจ้ะ ทะเบียนรถจำแม่นชัดเลย เพราะว่างวดนี้บ่ว่าแต่รัฐบาลไทย บ่ว่าแต่เลขนอยก็คิดว่าเลขงวดนี้บ่พลาดแท้ คือฝันมีโชคมีบารมีอยู่ ถ้าผู้ใดติดตามก็น่าจะได้ งวดหว่างหนึ่งรัฐบาลไทย ตอนย่าถวายผลไม้ ย่าก็เว้าอยู่ ย่าว่าเลขรัฐบาลไทยงวดนี้มันจะออกพระเข้าพรรษา เข้าพรรษาก็วันที่ 20 21 วันที่ 20 21 พ้นสุดท้ายก็ลูกหลานก็แล้วแต่บุญเนาะค่ะ เพราะว่าบุญมีเฮาก็ได้ มันอยู่ที่บุญจ้ะ อันนี้ย่าก็บ่ได้สนับสนุนการพนันทุกประเภท แต่ย่าก็เป็นแนวทางให้ FC หลายๆ คนที่ว่าติดตามช่องของย่าบารมีนำโชคมาตลอดเนาะค่ะ ผิดพลาดประการใดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่าไม่มีใครที่จะปล่อยดอกไม้สวรรค์เข้าทุกเวลา เข้าทุกงวด ถ้ามันเก่งถึงขนาดนั้นก็น่าจะไม่มีที่เก็บแล้ว เพราะว่าปัจจุปัจจัยมันก็คือไม่มีใครรู้หรอก นอกจากเฮาสิบอกว่าบุญเฮามีมันก็จั่งถืก บุญเฮามีมันจั่งได้เนาะค่ะ อันนี้ย่าก็คือชี้แนะแนวทาง เป็นแนวทางให้เฉยๆ อันนี้ก็ถือโอกาสดี ก็ขอให้พ่อๆ แม่ๆ FC หลายๆ คนที่ว่าเข้าใจผิดว่า เออ เฮ้ย เลขผู้ใดก็ให้ถืกดอก อันส่ำเลขอันนี้จั่งซี้จั่งซั้น แต่ย่าไม่เคยประมาทใคร อาจารย์ไหนก็แล้วแต่ มันแล้วแต่เขา มันแล้วแต่อาจารย์ ถ้าอาจารย์ไหนที่เขาเก่ง ย่าก็สาธุ ย่าบ่เคยลบหลู่ครูบาอาจารย์จ้ะ อยู่ในศีลในธรรมตลอด แต่ว่าจะเอาย่าไป เอาภาพโลโก้แบบว่ารูปโป้ขึ้นหน้าจอ ย่าบ่มัก คือย่าบ่พอใจ ถ้าคนไหนที่ทำแล้ว ถ้าคิดผิดก็คิดใหม่ได้นะ เพราะว่าช่องของย่าบ่แม่นช่องที่ตกต่ำถึงขนาดนั้น ย่าก็ขอให้ย่าเว้าเนาะแน่เถาะ เอา ย่าก็ขอจบเว้าเรื่องส่ำนี้ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเลขฮานอยมื้อนี้ค่ะ <coughs> ตัวนี้ก็คือเลขนอยบวกลาวเด้อจ้ะ ฟันธงไปที่ 206 อันนี้ตัวเด่น ตัวรอง ตัวกันก็มี 731 แล้วก็ 030 สองตัว ตัวเด่นก็คือ 60 แล้วก็ 31 แล้วก็ 20 อันนี้ฟันธงเลย บ่ว่าแต่นอย บ่ว่าแต่ลาว มื้อนี้ให้เฮงให้ปัง ขอให้ได้ขี่เครื่องบินไปฮอดประเทศลาวเด้อจ้ะ เอา ย่าก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ก็ถือว่าสำบายดีสู่คู่สู่คน